June 5th, 2011. อันนี้วิดีโอแล้ว
ได้ดิแล้วจะส่งให้มึง
แล้วมันจะส่งยังไง YouTube เหรอ
DVD DVD เดี๋ยวเหมือนเดิมอีกแล้วเหมือนเดิมอีกแล้ว
เก็บตังค์ไม่ได้
เอ้ย
ถ่ายรถเราถ่ายรถเรา โดยเฉพาะไอ้บิ๊กอะบิ๊ก
รุ่นน้องกูคิดเตือน
ไอ้บิ๊ก
เอาโทรศัพท์เลยดิ
โทรศัพท์อยู่ไหน
ไอแพด3ไอแพด3ไอแพด3
โทรศัพท์ไป
ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวแม่งเอาลง เดี๋ยวผู้ใหญ่ เด็กหมดเด็ก
ไอ้ของมันลงแต่ลูกนะผีมาอย่างนี้นะเหี้ยอะไร
ตาย ดำตายเลย
ไม่เขาไม่จัดเขาจะมีความยาว
มีความยาวให้
มีความยาว
ว่าใน พาเตียสอนเนี่ย ความยาว
รู้ว่าไปสอนมาได้
ได้ไหม
แต่ว่าตอนไม่ได้ซ้อมไงเพราะว่าทำงาน
ถ่ายทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยนี่มันแจกเพื่อนๆนะ นายพูดเลยก็ไป
เพราะว่าชวนเข้าไปเนี่ยคนอื่นเนี่ยเขาติดกันไปหมด
ไม่ไปดีกว่าวะที่เกียจไปฟังมัน
แม่งหนักเลย
ใช่ครับพวกนี้ก็จะไปธรรมะแล้วธรรมะพอธรรมะก็ไม่เปลี่ยนเยอะ
ต้องไม่รู้ตัว
ใช่ต้องเออาร์ตัวแต่รู้ตัวมันเลยไม่ action ไม่มันเลย
ธรรมะ
ธรรมโมเลยนะ
ตอน70บอกว่าเนี่ยตอน70
วิดีโอ วิดีโอ ตอนนี้ วิดีโอนี้ต้องระวังคำพูดหน่อยวิดีโอนี้ต้องระวังคำพูด
เปลี่ยนชื่อภรรยาที่บ้านหรือเปล่าเปลี่ยนชื่ออะไร
ตามตากล้อง
โอ้โหแล้วโลกแตกนะ
ให้เลยหนึ่งสองก่อนคุยกัน
อย่าไปสนใจ ถ้ามันแตกนะมันคนเราก็เท่ากันอย่าไปมีอะไรมันเท่ากันอย่าไปมี
ให้มันเลยหนึ่งสองไปก่อน ถ้าเลยหนึ่งสองถ้าโลกมันแตกก็แสดงว่าเรา70เราคงได้เจอกัน
โอ้ย60ก็คุ้มแล้วตอนนี้กำไรแล้ว
ถ้าไม่วูบไปซะก่อน
ตอนนี้กำไรอ่ะ
กำไรกำไร
คนโลกวูบกันเยอะ
เก่ง80กว่าแล้วนะ
อาจารย์ตอนอาจารย์อารมณ์เสียอยากจะไป
ดูไปนิดนึงนะครับถ้าไม่ตรงก็ช่วย แก้ไข
ไปไม่มีใคร
ร้อย
ยอดแล้ว ใช่ไหม เราไป ร้องไห้ เฮ้ยนี่นายบีทอ๋อนายบีทมาเลยเดี๋ยวมีเวลาออกเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่สนามเดียว
ไอ้ หลานมันมีไอ้นี่นะไอโฟนใช่ไหม
เมื่อวานตีลาบเป็ดอะออกมา
แม่
สี่ ดีหก แต่ฝนมันตกไง นี่ก็ตีช้อนหมดเลย ตีกับในวอร์ดเนี่ย แม่งสั้นหมด สั้นหมดเลยเพราะฝนมันตกแล้วมันเรนไม่ดี ได้ไปเนี่ย ตีลาบเป็ดเมื่อวาน แม่งตกปึ๊ก เหี้ย อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยแม่งอยู่ในโคลนไปเดินหาแล้วไปแงะแม่งออกมา แงะออกแล้วกูก็บอกกูกลัวแต่ไม่เอาโลกันนะหยิบขึ้นมาล้างได้นะ แล้วก็หยิบมาเช็ดได้แล้ววางได้
ผมยังไม่มีตัวเองเลย
กดตรงไหนเอ่ย
ถือเฉยๆ
อ๋อ
มันออนอยู่เฉยๆยังไม่มีตัวเอง
เอา on อยู่ on อยู่
ห้ามใกล้
ที
เอาเปลี่ยน background มา เอามุมนู้น
คุณเดินเองคุณเดินเป็นรอบนึง
เปล่าจะได้อยู่ในรูปไง
ไม่เป็นไร
เอาว่าเป็นในแบบ
ตัวเพลงเลยเขินเลยเขินเลยหน้าแดงเลย ฮะ
แต่ทวนแสงหน่อยนะ
ไม่มีเลย
ทวนแสงมืด
เราไม่ได้เล่นเพื่อปลูกบ้าน
ต้องยืนตรงหน้าต่าง
ใช่
เพราะที่เรา คุยเรื่องบิน คุยเรื่องบินกันแล้ว
แม่งนอนอยู่ตรงกลาง
แล้วเรานอนอยู่ไอ้ที่สนาม
ในรถ
มัน
เดี๋ยวยังไม่รู้เลย
แล้วใครไปนอนหลับมา
นี่
สุดท้ายเลยไหม
ไม่ใช่สุดท้ายเนี่ย ก็จ่ายไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปหลักฐานเลยหลักฐานจะได้รู้
เดี๋ยวถาม โอเคได้แล้วขอบคุณนะขอบคุณ
นี่แล้วถ่าย
ยังไม่มีมุมนู้นนะมุมนู้นแต่